สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง ซี เอช ฮะพบกันในเกม War Robot กันอีกหนึ่งครั้งนะแต่ว่าครั้งนี้ก็ยังเป็นแอป test อยู่นะครับผมซึ่ง test สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นหลายๆคนก็เข้าไปเขาเรียกว่าทดสอบเจ้าหุ่นใหม่คอนดอร์แล้วก็ปืนใหม่กันมานะครับก็ อาจจะมีบางคนไม่ได้เข้านะครับวันนี้ก็เลยเก็บภาพมาให้ดูว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับทั้งเจ้าหุ่นใหม่คอนดอร์แล้วก็เจ้า Ultimate Griffin ด้วยนะครับอ่าสัปดาห์นี้นะครับที่ผ่านมาเพิ่มเติมคือเขามีโดรนมาให้ใช้แล้วนะ คือเจ้าโดรนเวฟนะทุกคนถ้าผมอ่านผิดยังไงก็ต้องขออภัยนะครับชื่อของโดรนนะครับเป็นโดรนเวฟครับสีสันก็เข้ากับเจ้าตัวคอนดอร์เป็นอย่างมากก่อนที่จะไปเล่นกันเหมือนเดิมฮะนะครับก่อนอื่นเพื่อนๆคนไหนต้องการดีเจมนะครับผมหรือทรัพยากรในเกมนะก็สามารถที่จะกดลิงก์ใต้คลิปครับตรงคำว่าร้านค้า Web Shop มีโค้ด Rungch นะครับผมนะกดเข้าไปในลิงก์ให้เรียบร้อยนะครับผมเลือกซื้อสินค้ากด support ช่องตรงกล่องของขวัญด้านบนขวามือครับนะแค่เพียงใส่โค้ด Rungch ก็จะสามารถ สนับสนุนช่องผมไปในตัวเลยนะครับทุกคนอ่าได้ของด้วยสนับสนุนช่องของผมด้วยก็ขอขอบคุณเพื่อนๆล่วงหน้าครับเกมแรกที่ผมเล่นเนี่ยแหม่เข้ามาทีแรกยิงกันโครมคลามโครมคลามนะทุกคนไอเราก็เอ๊ะแปลกใจว่าทำไมยิงกันเยอะแต่เลือดมันไม่ยอมยุดเอ้ยไม่ยอมไม่ยอมยุบนะทุกคนเลือดเนี่ยอยู่ปกติเลยพอโดดขึ้นมายิงตรงนี้ปั๊บเนี่ยรู้ทันทีเลยว่าเกมมันบั๊กครับทุกคนเออนะครับ แอป test นั้นยังไม่สมบูรณ์นะครับผมเวลาเล่นเนี่ยอัตราการบั๊กเนี่ยเยอะมากๆนะครับเออและเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่บั๊กนะครับเดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปกันดีกว่านะกว่าจะรู้ตัวก็ยิงไปซะเยอะเลยแบบนี้ครับนะมา ไปครับ มาดูเกมนี้กันดีกว่านะครับก็เก็บภาพมาให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับเปิดจากมาด้วยคอนดอร์นะครับผมหุ่นตัวนี้สามารถบินได้พอบินขึ้นไปมีเกราะป้องกันตัวด้วยเกราะตัวนี้เป็นเกราะรุ่นใหม่นะครับพอแตกแล้วก็สามารถฮิวเลือดเราได้อีกต่างหากนะครับมีอาวุธในตัวนะครับที่จะยิงไปโจมตีการแต้มป้องกันเลือดสีเทาของคู่ต่อสู้มาพร้อมกับปืนโซนิกรุ่นใหม่นี่ครับยิงในระยะห้าร้อยเมตร แถมมีโดรนนะครับผมที่ช่วยเพิ่มโล่เอจิสให้ด้วยโอ้โหตอนนี้บอกได้เลยว่า นะครับแอป test เนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์นะครับทำให้เจ้าคอนดอร์หุ่นใหม่ปืนใหม่เนี่ยมันแรงเหลือเกินนะครับโดรนใหม่ทำงานได้อย่างดีอะทุกคน นะครับ โล่สีเหลืองเนี่ยไม่ยอมแตกง่ายๆเลยนะนอกจากจะมีโล่คุ้มกันภายนอกยังไม่พอยังมีโล่ติดตัวอีกนะครับมีเกราะด้วยนะเนี่ยแรงเหลือเกินครับอาวุธในตัวยิงโคตรถี่ นะครับ บอกได้เลยว่าโหดนะครับในแอป test นี่โหดจัด นี่ดูซะก่อน ยิงแบบไม่ยั้งแต่อย่างไรก็ตามครับเมื่อมันลงพื้นแน่นอนครับหุ่นบินได้เกือบทุกชนิดครับ เมื่อลงพื้นบางเฉียบนะทุกคนเออ เมื่อมันอยู่ที่พื้นนี่ก็บางนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดอ่อนของเจ้าคอนดอร์เลยนะครับ แต่ก็ใช้หูดูความถี่ของปืนครับ และดูครับความเร็วของอาวุธในตัวเรียบร้อยฮะ จังหวะนี้เรียบร้อยครับผม สองตัวซ้อนครับ อ๋อ ลืมบอกไปนะครับ สาระสำคัญของเจ้าคอนดอร์อีกอย่างหนึ่งก็คือ อาวุธในตัวนะครับ มันยิงไททันได้แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ อืม ก็เรียกได้ว่ามาเอ่อสมบูรณ์แบบเลยครับ นอกจากที่จะกำจัดหุ่นตัวเล็กๆได้อย่างรวดเร็วยังไม่พอ ยังมีอัตราการยิงไททันที่สูงด้วยนะครับ นะ นะก็เรียกว่ามาเป็นหุ่นต่อต้านไททันก็ว่างั้นเถอะนะครับ เรามาดู Ultimate Griffin กันหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง Ultimate Griffin นะครับ ผมเองก็ใช้เป็นโดรนชายนะทุกคนนะครับ ยังไม่มีข้อมูลนะครับ ชัดเจนเปิดเผยขึ้นมานะครับทุกคน เออ ผมเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็ยังเหมือนเดิมนะครับ อ้อ ผมลืมบอกไป ปืนใหม่เนี่ยตอนแรกโหลดเร็วมากนะครับ ตอนนี้โหลดเป็น ห้าจุดหก นะครับ แต่เท่าที่ดูเนี่ยก็เหมือนเร็วอยู่ดีนะครับ ปืนใหม่ที่ติดกับเจ้าคอนดอร์ อ่ะ มาต่อกันที่กิฟฟินครับ กิฟฟินนะครับ ใช้ Ultimate Storm นะครับ ก็มีความแรงนะครับ อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ยังไงก็ตามครับ ระบบป้องกันตัวเนี่ย ที่เป็นโล่สีเหลืองเนี่ย ก็ยังไม่มีคำอธิบายมานะครับ ว่าเป็นโล่แบบไหนยังไงนะครับ เนี่ย ยิงไปปุ๊บโล่แตกนะครับ ไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ สังเกตดูดีๆครับ ยิงซ้ำอีกทีก็เจ็บน้อยหน่อยนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะ ก็ใช้เป็นช็อคเทนนะทุกคนนะครับ เนี่ยมีโล่เหลืองโผล่ขึ้นมาอีกแล้ว แตกเลยจังหวะนี้ ก็เลยไม่รู้ว่าโล่เหลืองชนิดนี้เนี่ยนะครับ ที่เป็นแก้วๆเนี่ยครับนะ มันทำงานลักษณะไหนยังไงนะครับ แต่มีตอนโดดแล้วก็ตอนลงพื้นสักระยะนะครับ นี่แบบนี้เลยเห็นปะเป็นสีทองแบบนี้ครับ ปืนเนี่ยแรงแน่นอนไม่ต้องพูดถึงครับ การกระโดดครับ โอ้โหเร็วเหลือเกิน โดดปุ๊บพุ่งปวดไปเลยนะนะครับ อ่า ก็ถือว่าทำให้เล่นสนุกครับ ออกแบบมาได้อย่างสวยงามนะแหมทอง เอ่อ สีดำเหลือบทองแบบนี้ยังไงก็สวยอยู่แล้วนะครับ ตามเขาเรียกว่าตามสไตล์ของตัว Ultimate นั่นเองนะ <laughs> นะครับ อ่า แบบนี้เลยนะ โหลดยิง ยิงห่างหน่อยแต่แรงนะทุกคนนะครับ ลักษณะการยิงค่อนข้างห่างแต่แรงแน่นอนครับ นี่ฮะ โดดไปโดดมา โอ้โห คู่ต่อสู้โดนอะไรเข้าไปอ่ะนะครับ น่าจะโดนปืนของไททันนะ อืม อันนี้โดนยิงระยะไกล โอ้โห แตกเลยครับ ไม่ไหวนะ เจอปืนระยะไกลอย่าง อ่า ของไททันเนี่ย ป๊อกป๊อกเข้าไปก็เป็นธนูนะทุกคน น่าจะจำ น่าจะเป็นธนูนะเมื่อกี้ เรามาดูเจ้า Condor กันต่อฮะ ตรงนี้มีคู่ต่อสู้อยู่ สองสาม ตัวครับ เดี๋ยวจะลองบี้เข้าไปว่าเป็นยังไง นี่ฮะ โอ้โห ดูความถี่ของอาวุธในตัวครับ มาใหม่ๆแบบนี้นี่บอกได้เลยว่าถี่ยิบนะครับ นะ ก็เพื่อนๆก็ดู อ่า เป็นพื้นฐานไปก่อนนะ เพราะว่าตัวเลขนั้นมันยังไม่ชัดเจนนะทุกคน การ test นั้นก็เพิ่ง test ได้สองรอบนะ อาทิตย์ที่แล้ว อ่า อาทิตย์ก่อนนู้น แล้วก็อาทิตย์นี้ครับผมยานแม่ลำใหม่ นะ ที่เพื่อนๆถามว่าทำอะไรได้ โอ้โห มันยิงลำแสงแล้ว แบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมนะ ยิงลำแสงนะครับผม แล้วก็ลำแสงก็วิ่งไล่ตามตัวเลยนะ เรียกได้ว่าเป็นยานแม่ที่สนใจ ผมยังไม่ได้เปิดเอามาใช้เลยนะ เออ เดี๋ยวผมว่าผมจะเปิดซะหน่อยนะ อืม คือไม่แน่ใจว่า เขาจะให้ยานแม่ผมมาหรือเปล่านะครับ หลังจากการอัปเดตใหม่ นะครับ ผมเองก็เลย ยังไม่ได้สุ่มหานะทุกคน เนี่ยฮะ นะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ เมื่อมันบินขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ตัวมันจะเคลือบด้วยสีม่วงนะ นั่นแหละครับ เออ เหมือนหุ่นแปลงร่างยังไงพี่กล เอ้ย มันก็บินขึ้นไปนะครับ แล้วก็ทำเหมือนกับ เอ่อ เป็นกลมๆนะทุกคน ก็ออกแบบมาได้อย่างดีนะ สีสันสวยงามครับ นะ ไม่รู้ว่าตอนที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วจริงๆเนี่ย จะสวยงามกว่านี้หรือไม่ โอ้ย อันนี้บินแล้วติดนะครับ ก็เลยบินต่ำหน่อย เนี่ย สังเกตดูป่ะ บางทีมันก็ไม่เหลือบนะทุกคน เพราะว่ามันยังบั๊กอยู่ครับ เนี่ย เพิ่งมาเหลือบตอนท้ายเนี่ย เออ บินตอนแรกยังไม่มีนะครับ พอบินตอนที่สองเนี่ย มีเฉย นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้สำหรับการ test นะครับ และหลายคนถามเข้ามาว่าพี่ผมเข้า test ไม่ได้เนี่ย test นะครับ แอป test เนี่ยเขาจะเปิดประมาณอาทิตย์ละครั้งนะทุกคน พอปิดไปแล้วเนี่ย มันก็จะเขียนว่าอะไรเนี่ย หนึ่ง หนึ่งล้านชั่วโมงอะไรนั่นน่ะ ไอตัวเลขเยอะๆอ่ะ เพื่อนๆไม่ต้องไปใส่ใจนะครับ เพราะว่า เขาเขียนอย่างนี้มาตั้งนานแล้วล่ะนะครับ เป็นปกตินะ แล้วก่อนที่จะเข้ามา test ในรอบต่อไปหรืออาทิตย์ต่อๆไปอ่ะ เพื่อนๆก็ต้องอัปเดตมันด้วยนะครับ อ่า และเล่นไปเล่นมาก็เหมือนเดิมครับ เกมก็หลุดออกไปโดยที่ไม่น่าเชื่อว่าหลุดออกไปได้ยังไงนะครับ ก็โอเคครับนะ ก็เอาภาพมาให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับสำหรับแอป test War Robot นะครับ อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ เล่นได้บ้างไม่ได้บ้างนะ ติดติดขัดขัดเป็นตามปกติของแอป test อยู่แล้วนะครับ ก็นำข่าวสารมาบอกกันสำหรับหุ่นใหม่ เตรียมรับชม เอ้ย เตรียมรอได้เลยนะ แรงปะทะครั้งนี้ครับ อัปเดตหน้า ตัวอื่นโดน nerf ครับ มีหุ่นใหม่เข้ามาแบบนี้ รับรองว่าว้าวุ่นแน่นอน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye สวัสดีครับผม